สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับสัปดาห์ที่ สี่ นะคะ การจัดการความปลอดภัยในกระบวนการผลิตนะคะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ ข้อมูลด้านความปลอดภัยของกระบวนการผลิตหรือ Process Safety Information นะคะ ตัวย่อก็คือ PSI ค่ะ วัตถุประสงค์การเรียนรู้นะคะ ประกอบไปด้วย สาม หัวข้อนะคะ ก็คือ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษาสามารถนะคะทราบถึงการจัดทำข้อมูลนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายที่ใช้ในกระบวนการผลิตนะคะ ซึ่งจะได้มาจาก เอส ดี เอส หรือที่เรียกว่าข้อมูลความปลอดภัยในการทำงานกับสารเคมีนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่สองนะคะ เพื่อให้นักศึกษาทราบเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ใช้ในกระบวนการผลิตนะคะ และหัวข้อสุดท้ายวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้นักศึกษาทราบเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในกระบวนการผลิตค่ะ หัวข้อการเรียนรู้นะคะ จึงแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ หัวข้อนะคะ หัวข้อแรกก็คือข้อมูลสารเคมีอันตรายที่ใช้หรือเกิดขึ้นในกระบวนการผลิต เราก็เอา เอส ดี เอส มาใช้นะคะ สอง คือแผนภาพการไหลค่ะ Block Flow Diagram นะคะ สาม แผนภาพการไหลของกระบวนการผลิตที่เรียกว่า Process Flow Diagram นะคะ สี่ ข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในกระบวนการผลิตค่ะค่ะสำหรับข้อมูลด้านความปลอดภัยของกระบวนการผลิตนะคะ หรือ PSI นะคะ วัตถุประสงค์ที่เราจะต้องจัดทำนะคะ เพื่อแสดงข้อมูลความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตนะคะ ให้เกิดความเข้าใจต่อผู้ปฏิบัติงานนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการวิเคราะห์อันตรายที่มีอยู่ในกระบวนการผลิตนะคะ สามารถชี้บ่งอันตรายได้นะคะ ช่วยให้มีการปรับปรุงมาตรการการป้องกันอุบัติภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งสามารถสรุปได้ สาม ประเด็นคือ สามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์อันตรายในกระบวนการผลิตค่ะ เป็นประโยชน์ในการนำไปเป็นข้อมูลในการจัดการการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ในการสอบสวนอุบัติการณ์ค่ะสำหรับสิ่งที่ต้องดำเนินการนะคะสำหรับข้อมูลความปลอดภัยของกระบวนการผลิตหรือ PSI นะคะเราก็จำแนกเป็น สาม หัวข้อหลักๆนะคะ หัวข้อแรกก็คือการจัดทำข้อมูลสารเคมีอันตรายที่ใช้หรือเกิดขึ้นในกระบวนการผลิตนะคะแล้วก็สามารถนำตัว เอส ดี เอส นะคะมาใช้เป็นข้อมูลได้เลยนะคะ แผนกที่เกี่ยวข้องคือเป็นเมนหลักก็คือจะเป็นแผนก Safety นะคะส่วนที่สองค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ใช้ในกระบวนการผลิตนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีการผลิตแล้วก็ต้องเป็นแผนกของ Production นะคะ หรือฝ่ายผลิตนั่นเองค่ะ ส่วนที่สามเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในกระบวนการผลิตหรือ Instrument นะคะ หนีไม่พ้นนะคะ แผนกที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยก็คือแผนก Maintenance นะคะ สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับสารเคมีนะคะ สารเคมีอันตรายที่ใช้ในกระบวนการผลิตนะคะ หรือ เอส ดี เอส เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับทุกกระบวนการทุกกระบวนการเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำของ โรงงานอุตสาหกรรมเลยนะคะ ต้องมีตัวข้อมูลสารเคมีในทุกขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่เป็นวัตถุดิบเข้ามานะคะ ก็ต้องมีรายละเอียด เอส ดี เอส นะคะ ของข้อมูลสารเคมีอันตรายด้วยนะคะ ระหว่างที่ดำเนินการผลิตไปนะคะ มีสารเติมแต่ง additive ใดเข้ามา ก็ต้องมี เอส ดี เอส ที่ประกอบนะคะ ของสารเติมแต่ง additive นี้ด้วยนะคะ อ่าไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ข้อมูลความปลอดภัยสารเคมีเกี่ยวกับตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ ตัวเชื้อเพลิงที่นำมาใช้นะคะ ผลผลิตผลพลอยได้นะคะ ของเสียต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงผลผลิตระหว่างทางของกระบวนการทางเคมีด้วยนะคะ จนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์หรือ product นะคะ ในส่วนถัดมานะคะเป็นตัวอย่างข้อมูลสารเคมีอันตรายที่ใช้หรือเกิดขึ้นในกระบวนการผลิตนะคะ หลักๆแล้วก็ต้องประกอบไปด้วยรายชื่อนะคะ ปริมาณการจัดเก็บนะคะ ปริมาณใช้งานในหน่วย เอส ไอ เป็นต้นนะคะ มาดูตัวตารางนะคะ ตัวตารางตัวนี้เป็นตัวอย่างของอ่าบริษัท เอ เอ จำกัดนะคะ โรงงาน เอ เอ จำกัดนะคะ ในหัวข้อแรกที่ต้องมีก็คือชื่อของสารเคมีนะคะ บางครั้งเราได้เราจัดซื้อสารเคมีมานะคะ ก็จะมีชื่อทางการค้านะคะ แต่สิ่งสำคัญคือจะต้องมีการระบุชื่อที่เป็นไปตามระบบ ไอ ยู แพค ด้วยนะคะ ตัวที่สองนะคะ เป็นประโยชน์ในการสืบค้นนะคะ ก็คือตัว CAS number นะคะ แล้วก็ประเภทของสารนะคะ ที่ถูกจำแนกตามระบบ จี เอช เอส นะคะ ถัดมาค่ะ ความเข้มข้นนะคะ หรืออัตราส่วนในการเตรียมนะคะ ว่ามีความเข้มข้นเท่าไหร่นะคะ ต้องมีการระบุด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีเพิ่มในส่วนของวัตถุประสงค์การใช้งานนะคะ ว่าเป็นวัตถุดิบนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นสารเติมแต่งนะคะ เป็นต้นนะคะ ช่องถัดมาที่ต้องมีการเก็บข้อมูลก็คือปริมาณที่จัดเก็บสูงสุดนะคะ หรือเรียกว่าปริมาณที่ครอบครองนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะในช่องนี้นะคะ จะเป็นปริมาณการใช้งานต่อปีค่ะ ว่าตลอดทั้งปีเรามีการใช้งานเท่าไหร่นะคะ จะเห็นว่าตัวเลขจะต่างกันก็คือ อันนี้อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะสั่งซื้อเป็นรายเดือนเดือนละครั้งนะคะ เดือนที่จัดซื้อมากที่สุด สองร้อย ตันนะคะ รวมแล้ว สิบสอง เดือนก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ตันนี้เป็นต้นนะคะ ถัดมาค่ะภาชนะสถานที่ในการจัดเก็บนะคะว่ามีการจัดเก็บโดยรูปแบบใดนะคะ อยู่ตรงไหนนะคะ มีหน่วยเป็นอะไรเป็นต้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะที่ต้องมีเลยก็คือปริมาณที่กฎหมายกำหนดนะคะว่าตัวสารเคมีที่เรานำมาใช้อย่างเช่นไซรีนตัวนี้นะคะ กฎหมายกำหนดว่าปริมาณเท่าไหร่นะคะ ถึงจะเข้าข่ายที่ต้องทำรายงานค่ะ ถัดมานะคะสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับสารอันตรายของสารเคมีอันตรายที่ใช้ในกระบวนการผลิตนะคะ จะต้องครอบคลุมในประเด็นต่างๆ ดังนี้นะคะ ประเด็นแรกก็คือข้อมูลในส่วนของความเป็นพิษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ เช่น เกิดการระคายเคือง ภาวะขาดอากาศนะคะ ก่อให้เกิดมะเร็งนะคะ หรือความเข้มที่ความเข้มข้นที่จะทำให้เสียชีวิตได้นะคะ การบาดเจ็บที่อาจจะเกิดจากไฟฟ้านะคะ หรือเพลิงไหม้หรือการระเบิดนะคะ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระทบต่ออาคารสถานที่ระบบนิเวศหรือสิ่งมีชีวิตนะคะ นักศึกษาจะเห็นว่าข้อมูลนะคะที่กำหนดนี้ตามระบบ พี เอส เอ็ม นะคะ เกี่ยวกับข้อมูลความเป็นพิษนะคะ เราสามารถดึงข้อมูลมาจากตัว เอส ดี เอส ได้เลยนะคะ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของข้อที่สองนะคะ ที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับอันตรายนะคะ Hazard Identification นะคะ อยู่ในส่วนของข้อที่ห้านะคะ ข้อมูลทางด้านอัคคีภัยและการระเบิดนะคะ อยู่ในหัวข้อที่ สิบเอ็ด ในเรื่องของข้อมูลด้านพิษวิทยานะคะ และหัวข้อที่ สิบสอง นะคะ เกี่ยวกับข้อมูลเชิงนิเวศค่ะ ในส่วนถัดมานะคะที่จะต้องมีการระบุนะคะ ก็คือในส่วนของตัวข้อมูลนะคะ มาตรฐานด้านความปลอดภัยขีดจำกัดต่างๆนะคะ ความเข้มข้นนะคะ ที่อนุญาตให้สัมผัสได้นะคะ รวมไปถึงข้อมูลทางกายภาพต่างๆ ที่แสดงในหน่วย เอส ไอ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุดวาบไฟนะคะ จุดติดไฟ ความไวไฟนะคะ ความดันไอ ความหนาแน่น จุดเดือด ความสามารถในการผสมกับสารอื่นนะคะ อัตราการสลายตัวนะคะ ความไวต่อการเกิดการระเบิดนะคะ พฤติกรรมของสารนะคะ ในระบบปกติ และเมื่อผิดปกตินะคะ ปฏิกิริยาทางเคมี เมื่อมีการเดินระบบผิดปกติ การปนเปื้อนเป็นต้นนะคะ รวมไปถึงข้อมูลในการเกิดปฏิกิริยาทางเคมีนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับคุณสมบัติการกัดกร่อนนะคะ ข้อมูลความเสถียร การก่อให้เกิดความร้อนนะคะ รวมไปถึงการที่มีการผสมกับสารอื่นและทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งอย่างที่อย่างที่เห็นนะคะว่าในภาพนะคะ ตัวข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่ถูกกำหนดในระบบ พี เอส เอ็ม นะคะ สามารถค้นหาได้จากตัว เอส ดี เอส นะคะ ซึ่งจะถูกกำหนดอยู่ในข้อที่แปดนะคะ การควบคุมและป้องกันส่วนบุคคลนะคะ หัวข้อที่เก้านะคะ คุณสมบัติทางกายภาพและทางเคมีนะคะ รวมไปถึงหัวข้อที่สิบ เกี่ยวกับความเสถียรและความไวต่อการเกิดปฏิกิริยาค่ะ ถัดมานะคะที่มีการกำหนดก็คือในเรื่องของวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในการสัมผัสแต่ละประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสผ่านการกลืนกินนะคะ การสัมผัสทางผิวหนัง การสูดดมเป็นต้นนะคะ ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้นะคะ เราสามารถดึงจาก เอส ดี เอส ในข้อที่สี่ ที่เกี่ยวข้องกับการปฐมพยาบาลได้ค่ะ และในเรื่องสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลรูปแบบการขนส่งนะคะ เป็นรูปแบบการขนส่งทางเคมีไม่ว่าจะเป็นทางท่อรถบรรทุกหรือทางเรือหรือทางพาหนะอื่นๆนะคะ เราสามารถดูข้อมูลได้จากข้อ สิบสี่ นะคะ ข้อมูลสำหรับการขนส่งนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะเราอาจจะทำจัดทำในรูปแบบของเอกสารข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมีอันตรายหรือ เอส ดี เอส ก็ได้นะคะ ให้จัดอยู่ในรูปแบบ จี เอส เอส นะคะ ตามข้อกำหนดของกรมโรงงานอุตสาหกรรม หรืออาจจะเป็นมาตรฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ได้นะคะ และข้อมูลเนี่ยต้องครอบคลุมในส่วนของปฏิกิริยาที่ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ รวมถึงอันตรายที่เกิดจากความดันที่มันเป็น overpressure นะคะข้อมูลในส่วนถัดมานะคะ คือข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ใช้ในกระบวนการผลิตนะคะสำหรับแผนกที่เกี่ยวข้องคือแผนก Production เป็นหลักนะคะ ส่วนแรกก็คือแผนภาพการไหลหรือ Block Flow Diagram ค่ะ แสดงขั้นตอนการผลิตอย่างง่ายนะคะ รวมถึงแสดงอุปกรณ์หลักต่างๆ การเชื่อมต่อในกระบวนการผลิตนะคะ รวมทั้งอัตราการไหล องค์ประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิและความดันนะคะ แล้วก็ในแผนภาพตัวนี้นะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงกระบวนการทางเคมีด้วยนะคะว่ามีการ input นะคะ ตัวโทลูอีนเข้ามาไฮโดรเจนเข้ามานะคะ ผ่านถังปฏิกิริยานะคะ แล้วก็มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ ผ่านอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เป็นกระบวนการอย่างไรและ output ออกมาเป็นอะไรค่ะ ถัดมานะคะ แผนภาพการไหลของกระบวนการผลิตนะคะ หรือเรียกว่า process flow diagram นะคะ ตัวนี้เป็นแผนภาพที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ แสดงให้เห็นถึงสายการผลิตนะคะหลักนะคะ อุณหภูมิ ความดันนะคะของทุกสายที่เข้า แล้วก็ออกจากอุปกรณ์นะคะ ในส่วนเข้าแล้วก็ในส่วนที่ออกจากอุปกรณ์นะคะ มีการแสดงรายละเอียดนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ วาล์วต่างๆ อุปกรณ์ในการควบคุมความดันและก็อุณหภูมินะคะ มีตัว release valve นะคะ มีตัวระบายแก๊สนะคะ เป็นต้นค่ะ มีการบอกอุปกรณ์หลักๆ อย่างเช่นปั๊มนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในแต่ละกระบวนการนะคะ ตัวถังอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ เป็นถัง absorber นะคะ มีตัววาล์วเปิดปิดนะคะ ถัดมาค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในกระบวนการผลิตหรือ instrument นะคะ แผนกที่มาเกี่ยวข้องโดยตรงก็คือแผนก maintenance นะคะ อย่างแรกนะคะ ตัวอย่างแรกก็คืออตัวแบบข้อมูลนะคะ วัสดุที่ใช้ในงานก่อสร้างนะคะ หรือ material of construction นะคะ ในตัวนี้ก็คือเป็นการแสดงนะคะ ตัวคุณสมบัติของตัว material นะคะ หรือวัตถุดิบหรือวัสดุนะคะ ที่มาใช้นะคะในกระบวนการก่อสร้างที่เป็นตัว pressure vessel นะคะ มีการระบุว่าอุณหภูมิสูงสุดนะคะ ว่าอุณหภูมิสูงสุดกี่องศานะคะ วัสดุที่ใช้เป็นอะไรนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดที่สามารถรองรับได้นะคะ กี่องศา วัสดุทำจากอะไรเป็นต้นนะคะ ในส่วนที่สองคือตัวอย่างแผนภูมิแสดงการเดินท่อนะคะและอุปกรณ์ควบคุมเครื่องมือวัดต่างๆ หรือที่เรียกว่า พี แอนด์ ไอ ดี นะคะ Piping and Instrument Diagram นะคะ มีตัวมิเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มีตัววาล์วต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ถัดมานะคะเป็นตัวอย่างการจำแนกความปลอดภัยของระบบไฟฟ้านะคะที่อาทิเช่นนะคะการติดตั้งนะคะอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องในการควบคุมและการตัดไฟนะคะ ตัวที่สี่นะคะคือตัวอย่างการออกแบบระบบวาล์วนิรภัยนะคะระบบนิรภัยต่างๆ Relief Valve Relief System ต่างๆนะคะว่ามีการติดตั้งนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะตัวอุปกรณ์ที่เป็น Relief Release Valve หรือ Relief System นะคะจะมีการ ติดตั้งอยู่ด้านบนสุดนะคะเนื่องจากว่าตัวแรงดันนะคะก็จะมีการพุ่งขยายออกทางด้านบนนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการระบุนะคะในส่วนของอสีการจำแนกนะคะการใช้สีที่แตกต่างกันซึ่งจะบ่งบอกชนิดของสารที่อยู่ในท่อที่แตกต่างกันนะคะก็จะมีมาตรฐานมอกเกี่ยวกับการกำหนดสีหรือมาตรฐานที่เป็นของอสากลด้วยนะคะ มีการระบุทิศทางการไหลนะคะจะสังเกตเห็นถ้าเกิดเราไปดูในกระบวนการผลิตจริงนะคะตัวท่อต่างๆในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะเราก็จะเห็นมีการติดสัญลักษณ์ทิศทางนะคะการไหลเป็นลูกศรอยู่ที่ตัวท่ออาจจะเป็นการพ่นสีติดเลยหรือติดสติกเกอร์นะคะตัวอย่างสีที่แบ่งแยกชัดเจนอย่างเช่นถ้าเกิดเราเจอท่อสีแดงนะคะท่อสีแดงตัวนี้ก็จะหมายถึงท่อดับเพลิงนั่นเองค่ะ ตัวที่หกนะคะคือตัวที่หกนะคะคือการออกแบบระบบระบายอากาศนะคะหรือ ventilation system นะคะก็จะมีการแสดงทิศทางการไหลของระบบระบายอากาศด้วยนะคะมีการ ใช้ฮูดอ่ะอันนี้ตัวนี้นะคะก็คืออุปกรณ์คือเป็นฮูดดูดอากาศนะคะผ่านตัวท่อต่างๆที่เป็นระบบ exhaust นะคะผ่านตัว ที่ใช้เป็นระบบบำบัดก่อนปล่อยออกสู่ภายนอกนะคะอันนี้คือตัว มลพิษต่างๆที่เป็นทางอากาศเกิดขึ้นในฮูดถูกดูดออกไปนะคะแล้วก็อีกทางหนึ่งค่ะในเรื่องของการ supply อากาศที่สะอาดหรืออากาศที่เย็นเข้ามานะคะก็จะมีการระบุทิศทางการไหลของอากาศเข้ามานะคะจะเป็นตัวแอร์ที่เป็นแอร์รวมแบบนี้นะคะเป็นต้นค่ะ เจ็ดนะคะก็คือตัวอย่างข้อกำหนดเกี่ยวกับมาตรฐานที่ใช้สำหรับการออกแบบนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบทางวิศวกรรมนะคะซึ่งจะมีการระบุมาตรฐานค่ะว่าตัวแบบตัวนี้อ้างอิงมาตรฐานอะไรนะคะอย่างเช่นใช้ข้อกำหนด เอ เอส เอ็ม อี ในการออกแบบแบบนี้นั่นเองค่ะ ตัวที่แปดนะคะก็คือตัวอย่างของสมดุลของวัสดุและพลังงานที่ใช้ในกระบวนการผลิตนะคะด้านซ้ายเป็นสมดุลของอ่าตัววัสดุที่ใช้นะคะว่าตัวสารเคมีนะคะเอทิลีนอ่า feed นะคะออกซิเจนนะคะ reactor recycle นะคะตัวต่างๆเหล่านี้นะคะมีเขาเรียกว่าการควบคุมนะคะเพื่อให้เกิดการสมดุลนะคะของตัว material ที่ใช้งานอย่างไรบ้างนะคะก็จะมีการทำตัวอย่างเป็นตารางสรุปแบบนี้เอาไว้นะคะด้านขวาเป็นตัวอย่างสมดุลของพลังงานนะคะ ในระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะคะระบบ cooling water นะคะระบบการแลกเปลี่ยนในเรื่องของตัวสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตนะคะพลังงานต่างๆนั่นเองค่ะ ในส่วนของข้อที่ เก้า นะคะ ตัวอย่างอุปกรณ์ในระบบความปลอดภัยหรือ Safety System นะคะ เช่นระบบเชื่อมเชื่อมโยงการควบคุมอัตโนมัตินะคะ ที่เรารู้จักกันก็คือระบบ Interlock นะคะ จากที่ในภาคอุตสาหกรรมนะคะ กรณีถ้าเกิดไปศึกษาดูงานนะคะ เราก็จะพาไปดูตัวระบบ Interlock ตัวนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวเครื่องจักรนะคะ มีการปัจจุบันนี้มีการนำเครื่องจักรเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตเพื่อทดแทนแรงงานคน แล้วก็เพื่อให้เกิดความปลอดภัยด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังปฏิเสธไม่ได้ว่าคนก็ยังต้องเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะจะต้องมีระบบ safety เข้ามาตรวจจับช่วยนะคะให้เกิดความปลอดภัยนะคะ อย่างเช่น การจัดทำประตูนะคะ ประตูที่ควบคุมระหว่างแยกกันระหว่างคนพนักงานนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องจักรนะคะ แล้วก็มีตัวระบบ interlock ตัวนี้ จับอยู่ที่ประตูนะคะ เมื่อเครื่องจักรทำงานอยู่คนไปเปิดประตูจะเปิดไม่ได้ หรือถ้าเกิดกรณีเครื่องจักรเดินอยู่แล้วคนเปิดประตูเข้าไปเข้าไปนะคะ ระบบก็จะหยุดอัตโนมัติอย่างนี้เป็นต้นนะคะ รวมไปถึงก่อนที่สตาร์ทเครื่องนะคะ ถ้าเกิดเรายังปิดประตูไม่แน่นยังไม่ได้กดสลักอย่างเงี้ยค่ะ ตัว interlock ก็จะไม่ให้กดสตาร์ทเครื่องนั่นเองนะคะ ตัวอย่างอีกอันนึงคือระบบตรวจจับในเรื่องของการระงับเหตุอัตโนมัติต่างๆนะคะ อย่างเช่นตัว safety sensor นะคะ เป็น safety safety sling นะคะ safety line นะคะ safety mat switch อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สรุปนะคะในส่วนของข้อมูลด้านความปลอดภัยของกระบวนการผลิตหรือ Process Safety Information หรือ PSI นะคะ สิ่งที่จะต้องดำเนินการก็คือจะต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายที่ใช้ในกระบวนการผลิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อสารเคมีนะคะ ปริมาณการใช้งานการจัดเก็บจัดเก็บในรูปแบบไหนที่ไหนนะคะ อันที่สองคือข้อมูลของเทคโนโลยีที่ใช้ในกระบวนการผลิตค่ะ อย่างน้อยๆต้องประกอบไปด้วยนะคะ Process Flow Diagram นะคะ Block Flow Diagram นะคะส่วนที่สามนะคะก็คือข้อมูลของอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในกระบวนการผลิตค่ะ ต้องมีการแจกแจงรายการอุปกรณ์หลักที่ใช้นะคะ แจกแจงรายการอุปกรณ์เกี่ยวกับระบบ safety ต่างๆด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ PSI นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะนักศึกษาจะได้รับความรู้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสนใจนะคะ สามารถนะคะไปดูเอกสารเพิ่มเติมจากเอกสารอ้างอิงที่ ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ